Theycallmemeaow.
สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะมาสาธิตวิธีการป้อนยาแมวแบบง่ายๆครับผมและยาแมววันนี้ก็คือเป็นยาแบบเม็ดนะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ยาอันนี้เป็นวิตามินที่ผมป้อนเส้าหลินกังฟูประจำอยู่แล้วนะครับผมมีน้องๆหลายคนครับแล้วก็เพื่อนๆสงสัยว่าป้อนยาแมวที่บ้านนี่ยากมากเลยมีวิธียังไงจัดการยังไงนะครับอันนี้ผมก็จะมาสาธิตง่ายๆเลยครับอย่างแรกเลยนะก็คือเตรียมแมวนะครับผมเตรียมแมวไว้หนึ่งตัวสำหรับแมวที่จะป้อนยาแล้วก็เตรียมยาเม็ด อันนี้คือเป็นวิตามิน คือเพื่อนๆบางคนเนี่ยเลี้ยงแมวที่บ้านใช่ไหมแล้วทีนี้แมวที่บ้านไม่สบายแล้วพาไปหาหมอแล้วทีนี้หมอก็ให้ยากลับมาป้อนเองที่บ้านแต่ว่าก็มีหลายๆคนประสบปัญหาแมวไม่ยอมกินยาหรือว่าป้อนยายากอะไรอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู <coughs> นี่นะครับผมนี่คือแมวใช่ไหม นี่คือยา มือข้างซ้ายนะ สมมุติว่าเราจับยาข้างขวา ส่วนมือข้างซ้ายเราใช้นิ้วชี้จับไปที่มุมปากข้างซ้ายของแมวนะครับผมเพื่อให้ปากแมวอ้าพออ้าปุ๊บใช่ไหมเราก็รีบเอายาเนี่ยหยอดเข้าไปบนลิ้นนะครับผมให้ลึกที่สุด ดูนะครับอ้าปุ๊บก็ปุ๊บจับปุ๊บแล้วก็ปิดเลยนะปิดอย่างนี้ปิดอย่างนี้เลยปิดเบาๆนะปิดเบาๆพอสังเกตว่าแมวเราอ่ะกลืนอึกแล้วใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆปล่อย นี่ครับผมแสดงว่าแมวได้กินยาไปเรียบร้อยแล้วทำให้เป็นความเคยชินนะครับผมทำบ่อยๆแล้วเขาก็จะชินรู้ว่าการกินยานั้นมันไม่ยากเลยค่อยๆฝึกไปนะครับผมเผื่ออนาคตแมวที่บ้านไม่สบายแล้วเราก็ได้ป้อนยาเองได้เป็นผลดีทั้งแมวทั้งคนเลยนะ ใช่ไหมกังฟูเก่งมากเก่งมาก เส้าหลินนี่ชินแล้วโอเคครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสำหรับที่คิดอยากจะป้อนยาแมวเองนะ
บายบายครับบาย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  บายบาย
<laughs>